สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเพื่อนๆนะฮะพี่ๆคอมเมนต์เข้ามานะครับ อยากให้ผมรีวิวนะฮะแล้วก็อัปเดตราคา Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัว ล้อแม็กสีดำเทาปี สองพันยี่สิบสาม นะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสด รวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ วันนี้ลงให้นี่รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมนะฮะ อันนี้คือราคาที่ขายจริงนะครับของเราขายรวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผม ลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆนะฮะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็มีเพื่อนๆนะฮะพี่ๆคอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าอยากให้ผม รีวิวนะฮะแล้วก็อัปเดตราคานะฮะ Honda Wave หนึ่งสองห้า สีดำเทานะครับตัวล้อแม็กนะครับว่า ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ พอดีพี่แกกำลังตัดสินใจนะครับที่จะซื้อรถใช้งานสักคันนะฮะกำลัง มอง ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สีดำเทาอยู่นะครับ วันนี้ก็เลยให้ผมมารีวิวนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับผมนะ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับผมนะเพราะว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่นี่ ราคาไม่เท่ากันนะครับ แต่แกไม่ได้อยู่บุรีรัมย์นะครับผมนะแกอยู่จังหวัดนะฮะอื่นนะครับ ก็เลยอยากให้ผมรีวิวให้นะครับเพราะว่าแกสนใจนะฮะตัวสีดำเทานะครับ ส่วนคันนี้รถเพิ่งมานะครับผมนะฮะ วันนี้ก็ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับส่วนคันนี้รถผลิตวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับนี่ฮะ รถผลิตได้สองวันนะวันนี้มาถึงที่ร้านนะครับ พอดีพี่แกคอมเมนต์เข้ามาก็เลยมา รีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้พร้อมเลยนะครับผมนะฮะ นี่ฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ชอบสีแบบนี้นะฮะ ผมว่าสีนี้ก็สวยนะครับสีดำเทาตัวนี้นะฮะเป็นสีดำทั้งคันนะครับแล้วก็จะมีสีเทาตรงนี้นะครับ เนื้อสีนะฮะสีเทานะสีเทาตรงนี้จะเป็นสีเทาเงานะฮะส่วนข้างหน้าตรงนี้จะเป็นสีดำนะฮะเป็นสีดำเงานะฮะ ก็จะมีสีเทาที่เป็นเงานะฮะสองชิ้นนะฮะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสีเทาออกด้านๆนะครับ นี่ฮะสวยเลยนะครับสีดำเทาตัวนี้สวยมากนะครับ ในส่วนของราคานะครับผมนะฮะอันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ตอนนี้ราคาเงินสดนะฮะรวมจดทะเบียนนะฮะสำหรับเดือนพฤศจิกาตอนนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะครับอันนี้คือราคาล่าสุดนะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ ราคานี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กนะฮะ สีดำข้างหน้านี่เงาหมดเลยนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัว Top ก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะนี่ฮะล้อแม็กลายห้าก้านนะฮะตัวนี้ยางนอก ขนาดยางนี่เจ็ดสิบนะฮะทับเก้าสิบขอบสิบเจ็ดนิ้วนะฮะยางนอกก็ใช้ของ V Rubber นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นลายยางของ V Rubber นะครับ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลายห้าก้านนะฮะข้างหน้าก็จะเป็นแบบดิสเบรกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไมล์ดิจิตอลนะครับก็จะไม่มีกระปุกไมล์แล้วก็สายไมล์เหมือนหนึ่งร้อยสิบนะฮะนี่ฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวนี้ก็จะโล่งนะฮะจะไม่มีสายไมล์นะครับเพราะว่า ระบบไมล์นี้เป็นไมล์แบบดิจิตอลนะฮะนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นเข็มนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะก็จะมีเกจ์น้ำมันนะฮะระยะทางแล้วก็ตำแหน่งบอกเกียร์ก็อยู่นี้นะฮะ เนี่ยตัวนี้จะเป็นสีเทาเงานะตัวใหม่ล่าสุดก็จะมีช่องใส่ของนะครับสำหรับตัวใหม่เลยของหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ แล้วก็สตาร์ทมือนะฮะกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อกสองชั้นนะฮะเปิดเบาะตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆว่าสวยไหมนะฮะ สำหรับคุณพี่ที่คอมเมนต์เข้ามาก็ขอบคุณมากนะครับผมนะฮะ วันนี้มีรถเข้ามาก็เลยมารีวิวให้พอดีเลยนะฮะ เนี่ยเนื้อสีจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของล้อหลังนะล้อหลังก็เป็นล้อแม็กเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยางนอกก็ใช้ของวีระเบอร์นะนี่ฮะลายยางของวีระเบอร์ขนาดยางนี่แปดสิบทับเก้าสิบขอบสิบเจ็ดนิ้วนะฮะตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับนี่ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะ เกียร์นี่จะเป็นเกียร์วนนะฮะหนึ่งถึงสี่นี่เหยียบไปข้างหน้าหมดเลยนะครับ เวลารถจอดนิ่งนี่สามารถเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างได้นะครับสำหรับท่านใดที่ กำลังมองหารถใช้งานที่ว่าเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะฮะราคาประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะครับผมว่าตัวนี้น่าขี่น่าใช้มากนะครับ เพราะว่าอัตราประหยัดน้ำมันของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะฮะนี่ฮะประหยัดมากนะครับสำหรับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่เติม หนึ่งจุดสี่ นี่สามารถขับได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะฮะ แล้วก็ถังก็ใหญ่นะครับถังก็ จุน้ำมันได้ถึง ห้าจุดสี่ ลิตรนะฮะ ส่วนราคาที่ติดมากับรถนี่ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะครับผมนะ ของเราก็พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบของเราขายอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะฮะพร้อมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับจ่าย ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบ นี่ รวมทุกอย่างนะฮะแต่ว่า ยังไม่รวมประกันรถหายนะครับเพราะว่าเงินสดเราไม่ได้บังคับนะฮะสำหรับเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆท่านใดที่อยากทำประกันรถหายก็ ทำเพิ่มก็ได้นะครับปีละเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะฮะสองปี หนึ่งพันสามร้อย นะครับ นี่ฮะสวยนะครับของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับสำหรับ คนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับเงินผ่อนก็จ่ายรับรถแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับออกรถได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะ นี่ฮะมุมนี้สวยมากนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่ สีดำเงานี่สวยมากนะครับ มีทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะก็จะมีสีดำเทาตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีสีแดงเทานะฮะสีขาวแดงแล้วก็สีเทาน้ำเงินนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะ ใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าคันนี้ รอเจ้าของอยู่นะครับผมนะสำหรับท่านใดที่สนใจนะหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ดเจ็ดหนึ่งสองเก้า นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ตัวนี้เงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบโทนสีดำนะฮะสีดำก็สวยนะครับสีแดงก็สวยนะครับ หรือว่าชอบแบบสีด้านๆก็จะเป็นสีเทาน้ำเงินนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นเงานะฮะสีเทาเงากับสีดำนะฮะแต่ว่าสีด้านก็จะเป็นแค่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะฮะถอดน็อตตัวนี้นะฮะก็จะเห็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่นี่ก็รับประกันเหมือนกันนะครับผมนะฮะรับประกันให้ หก เดือนนะครับหรือว่า ห้าพัน กิโลเมตรนะส่วนเครื่องยนต์ตัวนี้ก็รับประกันให้สามปีนะครับ สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ห้าปีนะครับ ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะ ตัวนี้ขนาดเครื่องยนต์หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี หนึ่งลูกสูบสองวาล์วนะครับผมนะขนาดลูกสูบอยู่ที่ห้าสิบมิลนะช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะฮะลูกเล็กแต่ว่าชักยาวนะฮะ ซีซีก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีเหมือนเดิมนะฮะ ตัวนี้ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผมนะส่วนไฟท้ายนะฮะเป็น แอล อี ดี นะฮะส่วนไฟรีกับไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะครับ เนี่ยสวยนะครับผมว่าสีนี้ก็สวยนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆชอบนะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่เคยซื้อนะฮะหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้อยู่ที่เท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่า แต่ละเขตแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆขายอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะส่วนที่นี่ก็ รวมจดทะเบียนนะฮะอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะฮะอันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับผมนะฮะ แต่ละร้านแต่ละพื้นที่นี่ขายไม่เท่ากันนะครับบางร้านก็อาจจะถูกกว่านี้นะฮะบางร้านก็อาจจะแพงกว่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามนะฮะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับ คนที่กำลังจะออกรถนะฮะก็สามารถเอาราคาที่ผมลงนี้ ลองไปสอบถามนะฮะหรือว่าไปเทียบดูในเขตของพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะผู้ติดตามทุกคนนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณพี่นะฮะที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าให้ผมรีวิวแล้วก็อัปเดตราคา Wave หนึ่งสองห้าตัวล้อแม็กสีดำเทานะครับวันนี้ก็ลงให้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ